สวัสดีค่ะ Hello Hi everyone สวัสดีค่ะ วันนี้เจอชิวมีนอกสถานที่นะคะ Long time no see โอเค วันนี้จะมาบอกเทคนิคเวลาเราจะพูดปิดการขายเป็นภาษาอังกฤษให้ทุกคนฟังกันนะคะ วันนี้นะ I'm stay at home นะ Because right now everyone just working at home, right? Yeah, because I will teach you guys how to speak English and how you can close your sale in English. วันนี้เดี๋ยว Teacher Amy มาบอกนะคะว่าประโยคที่เราใช้ปิดการขายในภาษาอังกฤษนะ มีประโยคอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะจะเอาใจเลย วันนี้จะเอาใจคนขายของนะคะนะ Today I wanna teach you guys about in English sentence for the salespersons and you want to sell in online, okay? อ่าสวัสดีค่ะนะคะ ใครคะ Hi Mister Dancing School. Okay, alright. In the sessions I will speak English and Thai and everyone to come to join me and you can help me to share, okay? นะใครเข้ามาก็ช่วยกันแชร์ก่อนนะ ก่อนที่จะบอกประโยคนะคะ ว่าเวลาเราจะขายของเนี่ยนะ เราจะปิดการขายเป็นภาษาอังกฤษนะทำยังไง อ่า เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นนะ ช่วงนี้เป็นช่วง intro เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะคะขอแชร์ก่อน เอาละ อ่ามา เข้ามาเรามาแชร์กันก่อนนะ อ่า โอเค วันนี้อยู่นอกสถานที่นะคะ วันนี้มาเที่ยวนะ วันนี้มาเที่ยวก็แบบว่าไม่อยากพลาดโอกาสนะคะ อยากจะแบบว่า โอเค จะมาแชร์ทิปกับทุกคนนะคะ เอาละมาเอาเลย เดี๋ยวก่อนอื่นที่ฉันมีแชร์ก่อน วันนี้เจอกันในวันที่แบบฝนตกพรำๆนะคะ โอเค anyone come to join me, you can leave the comments because I can read you. Ah, hi Akshay. Okay, today I want to share so how you can use the sentence to close sale online in English, okay? Yeah, I will teach you guys to tactics how you can do it นะเดี๋ยววันนี้จะมาบอกค่ะว่าทำยังไงนะ เวลาเราปิดการขายเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อ่า นะคะ เราจะใช้ประโยคยังไงนะ ก่อนอื่นแบบช่วยที่ใช้มีแชร์ก่อนนะคะ บอกบอกนิดนึงว่าเสียงดังฟังชัดดีไหมอ่า Hi Akshay, what have you been up to?
I'm very good. Okay, thank you. So, how about Ukraine? Yeah, how about the weather in Ukraine นะคะอาเชนะเพื่อนมาจากยูเครนนะคะ ก็ทักทายที่ช่วยมีมาอ่ะทุกคนสนใจก็เข้ามาทักทาย say hi ได้นะคะนะ Even we are the chaotic in this situation, we must be too calm, okay? We must be to stay calm in our world. It mean that your thought and your healthy or anything, okay? คือเชเชมี่จะบอกว่าแม้ว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์ข้างนอกมันจะวุ่นวายนะ chaotic ก็คือแบบว่า แปลว่าวุ่นวายนะ วุ่นวายกลโลอลหม่านเออภาษาไทยก็คืออลหม่านนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องรักษาสุขภาพเรานะคะ รักษาสุขภาพจิตใจเราให้เข้มแข็งให้ดีที่สุดค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะ แชร์ก่อน Oh, Ukraine is locked down also, right? The weather cold, but tomorrow will be everything open. Okay. Congratulations and enjoy, okay? Yeah. นะคะ โอเค มา Okay, help me to share about the trip before I will teach you guys so the tactics how you can to speak in English sentence about how to close sell อ่านะ เดี๋ยวก่อน มานี่แบบว่า the rain just leaving is coming คือฝนเพิ่งตกไปนะคะเพิ่งไปนะคะ นะ แต่ก็แบบ โอเคอะเดี๋ยวแชร์ก่อน ระหว่างนี้เรารอเราแชร์กันก่อน Be safe. Yeah, thank you. Be healthy. You too. Akshay, thank you. Thank you for join my life today. Okay. Yeah. อ่ะล่ะเดี๋ยวที่จะมีช่วยช่วยมีแชร์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะแนะนำทริปวันนี้นะคะ เอาล่ะทุกคนมา Because I will just um I will to speak switch between English and Thai about the sentence, alright? So you can, okay, just moment please, and you can uh, give me the comments, okay? I would like to know from you guys นะ คือแบบว่าอยากอยากรู้จากทุกคนเลยนะคะ อยากรู้จากทุกคนเลยนะก็โอเคอืม alright สวัสดีค่ะ สวีดัสสวัสดี <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ Hello from Bangkok นะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวีดัสสวัสดีอ่าโอเค เดี๋ยวนะ ขอแชร์ก่อนนะ ก่อนอื่น This just only the intro, okay? Anyone come to join me, you can leave the comment in English and Thai. I will read. Okay, so thank you for Mister Uh, okay, I G here, Facebook here, uh, uh, Snapchat challenge. เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอแชร์ก่อน อ่าเดี๋ยวช่วยมีขอแชร์ก่อนนะคะแป๊บนึง อ่าก่อนอื่นช่วยกันแชร์ก่อนนะคะ อาบน้ำยังกันนิด อามางั้นเข้ามาเข้ากล้องกับป้า Today I have a little guest. Okay. โอ้กันนิดเดี๋ยวป้าป้า Oh my need. Okay, wanna join the frame. Okay อ่ะอยู่กับป้าตรงนี้ก่อนนะคะกันนิดนี่นี่เห็นกล้องไหมนี่กันนิดอยู่ในกล้องนี่มา นี่นี่อยู่ในกล้อง say hi Hello hi say hi กับทุกคนก่อนนะคะนะวันนี้แบบ I'm at my brother home so because I have my little girls come to join me also. อุ้ยหอมจังเลยไหนหอมอะไร อืมหอมจังเลยค่ะไหนหอมนี่ไหนดูดิไหนบ้านตรงนี้ อืมหอมจังเลยเจมิเดี๋ยวหน้ากากมาใส่กับน้ำลูกไปเดี๋ยวหน้ากากมาใส่กับน้ำ ฮะ เออโอเค My little girl, she just supposedly five here. เอาหน้ากากก่อนค่ะไป อุ้ย She okay, welcome back. She just upside down here นะคะ โอเค อืม โอเค มา โอเค let's go มา เดี๋ยว เดี๋ยวแชร์ทริปนะคะ โอเค เยี่ยมอ่ะมาเออ face shield นะ This one is we call face shield, okay? I'm I'm <laughs> I'm at my brother homes uh, right now because my niece, she wanna join. อ่ะโอเค ป้าขยับกล้องมาให้ละ โอเคกันนี่ just say hi, say hi everyone ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสสวัสดีค่ะ โอเค โอเค น่ารักมากลูกน่ารักมากนะคะ นะ say hi everyone นะ สวัสดีค่ะ โอเค อ่ะ just moment please เดี๋ยวป้าป้าให้ป้าแชร์ก่อนนะ โอเค อยู่ตรงนี้กับป้าค่ะ อยู่ตรงนี้กับป้านะคะเจนี่เจนี่อยู่ตรงนี้กับป้าก่อน ตรงนี้กับป้าก่อน โอเค เดี๋ยววันนี้จะจะมาบอกเทคนิคกันนะ
หนูใส่รุ่นนี้ห้องนี้
อยู่นี่กับป้าไง
ดูทางโน้นมัน
คุณแม่อยู่นี่กันเด็อยู่กันนี่ค่ะ
โอเคฝนตกก็จะพาหลานออกมาที่ทำไม
ใส่หน้ากากกันไปอยู่กับย่าไปอยู่กับย่า อยู่กับย่าไป อยู่กับย่าอยู่กับป้า
ไม่
ฝนละอองฝนนี่แหละ
เออไปอยู่กับย่าไปลูกไป
ไม่เนี่ยซื้อของเล่น
บอกให้ย่าซื้อของเล่น เดี๋ยวก็ไปซื้ออ่ะมานี่ก่อนมานี่ก่อน อยู่กับป้านี่ก่อน โอเค เดี๋ยวป้าทำงานก่อนลูก เดี๋ยวป้า
ผมก่อนนะ
ไม่
เดี๋ยวป้าแชร์ทิปก่อนลูกแป๊บนึง
ฝนมันสาดนะเย
โอเค อ่ะกันอยู่กับป้าใช่ไหมอ่ะโอเคงั้นอยู่กับป้างั้นอยู่กับป้าสวัสดีทุกคนก่อนอ่ะวันนี้กันนิดมีอะไรมาโชว์คะ ก็นี้กันนิดมีมีเพลงอะไรมาโชว์ไหมคะ วันนี้กันนิดมีเพลงอะไรมาโชว์คุณผู้ชมป่ะ ฮะมีมีอะไรมาโชว์คุณผู้ชมป่ะ
โทรศัพท์และนี่
ไหนมีอะไรมาโชว์มีอะไรมาโชว์อ่ะโชว์ก่อนช่วงเปิดม่าน แกรนิตโชว์แกรนิตโชว์นี่นี่กล้องอยู่นี่แคมราใส่หน้ากากด้วยลูกใส่ face shield ด้วยค่ะ
แม่มองไม่เห็น
มองไม่เห็น กันลูกกันกันอ่ะกันก่อนกันกันกันอ่ะกันใส่ก่อนเออคนเก่ง อ่ะใส่สิคะ นี่ไงมีดิสนีย์ด้วยเห็นไหม อะไรเดี๋ยวป้าแชร์ก่อนแล้ว อ้าวมา มาแล้วมา
แต่อยู่ในห้องนี้
ไม่ใส่ค่ะเดี๋ยวป้าเนี่ยตรงนี้ละลูกป้าจะคุยกันตรงนี้
หนูถ่ายรูปห้องนี้
ใส่ไหนคะ
ห้องนี้
อ๋อโอเคเอามา เดี๋ยวป้าแชร์ก่อน อือหือ เอาแกนิดมาเร็วแกนิดโชว์ เอามาโชว์ก่อนแล้วร้องเพลงมาตรงนี้แล้วตรงนี้แล้ว camera here ดิกล้องอยู่ตรงนี้ค่ะคนเก่ง นะวันนี้แบบว่า อันนี้แบบเต็มๆนะวันนี้แบบเต็มๆอ่ะชนิดมาชนิดมามาโชว์เร็ว My little guest My little guest today อ่ะโอเคเดี๋ยวป้า แกนิดจะเข้าแล้วใช่ไหม
อยู่ในห้อง ไปแล้ว
ตรงนี้ป้าจะถ่ายตรงนี้แสงกำลังสวยค่ะแสงกำลังสวย
มันตกใส่ปะเอ
ตอนนี้กำลังสวยลูกตรงนี้กำลังสวย
มันตกใส่ปะเอ
อืม ก่อนอื่นนะเราต้องไม่กลัวนะฝนตกแดดออกนี่เราทำได้ทุกอย่างนะคะ The one thing when you focus on about your goal, just like you want to achieve about the sell online or anything, no matter what the weather, no matter what in any situations, when you focus on your target, you're not tired, okay? Or even you have more or of struggle, okay? You can fight with and overcome นะ โอเค I will translate in Thai คือที่ที่ฉันมีจะบอกว่า ถ้าเราสายตาเราโฟกัสไปที่เป้าหมายนะคะ ไม่ว่าอากาศจะเป็นยังไงสถานการณ์จะเป็นยังไงนะคะ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะสถานการณ์รอบข้างจะเป็นยังไงเราก็ไม่สนใจนะ เราไม่สนใจคือเพราะว่าเราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านได้ เออเอาเอานั่งไป นะเราก็จะก้าวข้ามผ่านไปได้นะคะ คือแบบว่า I don't care I don't care คือฉันไม่สนใจ I don't care because I just to focus on about อามา เข้ากล้องเร็ว อันไหนในแกนิดอยู่ไหนเนี่ยแกนิด
อยู่นี่
โอเค เดี๋ยวก่อนให้ป้านี่ก่อนลูกแป๊บนึง อืม อ่า มา โอ้ย เดี๋ยว ไม่เอาป้าไม่เอาร่มแกนิดเลยแกนิดกลางร่มของแกนิดไปคนเดียวเลย ป้าไม่เอา
ของแกนี่ตัว
เออ ของแกนิดตกละอ่ะ
ไอ้ถือ
ค่ะ อืม อืม โอเค ก่อนที่จะแชร์เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปคุยกับแฟนเพจก่อนลูก
แม่ไม่ต้องใส่อยู่
ป้าไม่ได้ถ่ายรูปป้ากำลังถ่ายวิดีโอของป้าอยู่
ไปไม่ต้องใส่วีโอไปที่แล้วไปเดียวไปมานี่ไปเดียว
อะไร
ไม่ได้แล้วต้องหลีไปได้แล้ว
ยังค่ะป้าทำงานอยู่อย่าเพิ่งแกเด็ก ปล่อยป้าเดี๋ยวนี้
ไปได้
เดี๋ยวสิ
ไปได้แล้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จคนเก่ง
วไปได้แล้ว
คนเก่งยังไม่เสร็จค่ะเดี๋ยวก่อน
ไปได้แล้ว
หนูจะไปหนูก็เข้าไปสิป้ายังไม่เสร็จ
ไปไม่ได้แล้ว
จะให้ป้าไปไหน
ไม่พี่แล้ว ไม่ได้
อะไรเนี่ย
ไม่ไม่ต้องถ่ายอยู่ ถ่ายในห้อง
ไม่ป้าจะอยู่เนี่ย
ถ่ายในห้อง
นี่นะคะ
มันเปื้อน
อืม เดี๋ยวก่อนลูกอาแกนิดเอาเฟซชิลหนูไป เดี๋ยวก่อนป้ากำลังแชร์ทริปก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะแชร์ทริปให้ทุกคนฟังนะคะวันนี้เดี๋ยวที่ฉันไม่จะบอกนะ วันนี้แบบอ่าเห็นไหมคะว่าบางทีเราอยู่บ้านเนี่ย เราอาจจะมีต้นตัวเล็กๆนะนี่คือหลานสาวแต่ไม่มี Granite she just uh, closely five years คือหลานสาวใกล้ห้าขวบแล้วแต่ว่าเราไม่สนใจ I don't care I can do anything I can work it I just do anything whatever I like whatever I want okay นะคะคือแบบ คือถ้าเราตั้งใจมั่นใจนะคะแล้วก็ test your limit คุณทดสอบ limit ของคุณอยู่แล้วคุณจะรู้ค่ะว่า คุณแม่งโคตรมีพลังเลย You know about it. Just you have more the powers you can achieve your goal because you can test your limit. บางครั้งนะคะจักรวาลนะ sometimes universe or God or whatever you you will call you just want to test you about your limit before you will achieve anything. This means that you need to determine and focus. สายตาคุณบางครั้งคุณจะต้องโดนทดสอบอะสายตาคุณ มองไปที่เป้าหมาย แล้วคุณจะแบบว่าเฮ้ยมันใช่เลยอะ ไม่กลัวนะ don't fear but more fun about it เดี๋ยวก่อนอ่ะ อันนี้มันไม่ อันนี้มันไม่เข้าละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อยากจะแชร์ให้แชร์ให้ความรู้กับกับคนที่อยู่ในกลุ่มออนไลน์ด้วยนะคะ เพราะว่ามันสำคัญว่าแบบตอนที่คุณจะขายของนะคุณจะแบบว่า how to greetings นะประโยคที่คุณจะเปิดขายของเนี้ยเฮ้ยจะพูดยังไง อ่ะ โอเค As first before, when you are okay, sometimes your customer just D M, direct direct message คือเขาก็ inbox นะคนไทยเรียก inbox แต่ว่าถ้าฝรั่งเขาเรียกว่า D M ก็คือ direct message นะคะจำไว้นะ ถ้าเป็น D M D D dog นะคะ D แล้วก็ M direct message ก็คือ inbox นั่นเองนะ คนไทยจะเรียก inbox นะคะ แต่ว่าต่างชาติฝรั่งเขาจะเรียกว่า direct message. The first sentence you should be, "How may I help you? How may I help you? How may How may I help you?" ก็คือมีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะไหมคะนะหนึ่งประโยคแล้วนะคะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ How may I help you? Or number two หรือประโยคที่สองนะคะ What can I do for you? What can I do for you? ฉันมีอะไรที่ทำให้คุณได้บ้าง What can I do for you? What can I do to help? มีอะไรให้ฉันช่วยไหม What can I do to help? แล้วมันเป็นการที่ว่าคุณถามลูกค้าว่ามีอะไรให้ช่วยนะคะประโยคที่สาม What kind of product or services are you interested in? นะ Again, repeat it again. What kind of products or service are you interested in? อันนี้ประโยคนี้เป็นการบอกว่า สวัสดีค่ะ Hello hello สินค้าหรือบริการอะไรที่คุณสนใจ อันนี้เป็นประโยคในการที่เรา greetings นะคะ greeting ก็คือเป็นการทักทายลูกค้าก่อนตอนตอนตอนช่วงตอนที่เขาเข้ามานะคะ สามารถใช้ในสถานการณ์ที่เป็น face to face ก็ได้นะ You can use this whatever your customer to see you in face to face or um, telesale on the call. Okay, so the in front of in front of uh you can, what can I do to help? How may I help you? นะ What kind of product or services you are interested in? นะโอเคสามประโยคนี้แล้วนะคะ บอกว่านะแล้ววันนี้ ทีนี้เสร็จปุ๊บนะ คือลูกค้าสนใจแล้วนะคะ ลูกค้าลูกค้าสนใจ อันนี้เล่าเรื่องให้ฟังว่าลูกค้าเกิดสนใจแล้วว่า อยากจะสนใจสินค้าหรือบริการอะไรนะถ้าถามว่าคุณจะคุณจะเริ่มปิดการขายละนะ I will tell you so when you are tell about your describe about your products, your services already, so when you want to close, how you can say it? How you can say it? Okay, what do you think? What do you think about our products? What do you think our services? คุณถามลูกค้าไปเลยค่ะว่า คิดยังไงบ้างคะกับสินค้าหรือบริการของเรานะ What do you think? What do you think about our products? What do you think about what kind of service? นะคือถามไปเลยลูกค้ารู้สึกยังไง ถามเสร็จได้อะไรต่อคะ ถามเสร็จคุณได้รู้feedback จากลูกค้าไง อันนี้มันเป็นหลักการอ่านใจลูกค้านะคะ When you ask your customers, you can predict, you can uh, ask ask your customer and you can predict what your customer think about you. They will want to buy your products or your services or just want to on not sure yet นะคะ คือพอเราถามเขาปุ๊บเราจะอ่านใจลูกค้าได้เลยนะจ๊ะ เราจะอ่านใจลูกค้าได้ แล้วก็เราจะรู้เขาจะซื้อไม่ซื้อนะ นะ เสร็จแล้วปุ๊บ Okay, so if you interest our products, you can telling me, or the one thing you can ask, uh what is do you have any problems? Do you have any problems about our products or our service? อันที่สี่นะคะคุณถามว่าคุณมีปัญหาอะไรไหมเกี่ยวกับสินค้า ตอนนี้เราถามเขาว่าเขาจะซื้อสินค้าเราเขามีเขาติดอะไรหรือเปล่า เขาติดอะไรหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเขาค้าเขาก็ไม่ตัดสินใจซื้อทันที คือ because sometimes your customer is not may decided to buy your product immediately, you can ask them about what what is the problems in your, okay, what is your problems? What can I do to help you now? Okay, they just okay. Sometimes your your, your customer will ask you, oh, they just we just to find out the information first and we will make decided or make decision in the future. อ่า คุณพ่อค้าแม่ค้าได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะคะช่วยเป็นบอกว่า โอเค เป็นการที่แบบว่าในอนาคตเขาก็อาจจะแค่แบบ compare ไงก็คือแบบกำลังเลือกแค่กำลังเลือกอยู่ เขาจะซื้อคุณในอนาคตนะคะ โอเคนะ and you can ask them directly, so what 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 is the best way for your payment? ถามได้นะคะคุณคุณถามได้เลยนะ ถามลูกค้าได้เลยนะคะว่าแบบ อ่า คุณจะจ่ายเงิน จะจ่ายเงินแบบไหน cash, credit card or anything คุณบอกลูกค้าไปเลยค่ะ เพราะว่า if your customer you are Interest in your product, they willing to payments for you. คือแบบถ้าลูกค้าเขาสนใจเขาจ่ายตังค์เลยนะจ๊ะ แต่ถ้าลูกค้าเขายังแบบลังเลอะ I'm not sure yet นะ that's okay, you just to thank you them, okay, and then that's okay, don't worry, and you make your friendlies with them, and in the future they will come back to me every time you want นะบอกว่าทุกครั้งที่คุณสนใจคุณกลับมาได้ตลอดนะจ๊ะนะโอเค โอเค This is shortly tips that I share you guys, and anyone interested in about English for sales, close sale, super sale, inbox me because I have a class, because I have experience more than seven years to sell online and a marketing field more than twelve years, okay นะ Teacher Amy มีประสบการณ์ในในการตลาดประมาณ สิบสอง ปี แล้วก็ขายออนไลน์มาประมาณ เจ็ด ปีแล้วนะคะเราจะบอกให้ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจะเพิ่มนะ ฐานลูกค้าที่เป็นต่างชาตินะคะ เพื่อให้คุณคือคุณอาจจะขายเก่งอยู่แล้วแต่ว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะขายภาษาอังกฤษยังไงนะ คุณต้องลงคอร์สให้นะคะ because normally you as just a best seller, but you don't know how to speak in English. I will teach you, okay? So inbox me and I will provide you about the English class for the super sale, okay นะคะอ่ะ inbox me เข้ามานะคะ เดี๋ยวเจมี่จะสอนคุณนะคะนะ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ทักได้เข้ามานะคะ เดี๋ยววันนี้ไปละหิว I'm hungry <laughs> นะ see me again, everyone. Bye bye. อย่าลืมมาแชร์ด้วยนะ เพราะอันนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบาย บายค่ะ